เดี๋ยวให้แก้รูบิกสองคูณสองเนี่ย ถึงกำแพงนู้นต้องเสร็จ แต่ว่าเล่นบนเซิร์ฟสเก็ต
ไอ้นู้น เซิร์ฟสเก็ต
แต่ตอนจบต้อง snap ร้อยแปดสิบองศาด้วย
snap แล้วร้อยแปดสิบด้วยอ๋อถ้าอย่างนี้ถ้าสำเร็จขอรูบิกยักษ์
รูบิกยักษ์
อืม
จัดไป แก้มานี่
หืมทำไมหน้าจริงจังอ่ะนะ
อย่างผมต้องไม่เสียตังค์แล้วคราวนี้
โอ้โห
บอกเลยนะถ้า snap ไม่ได้ถึงจะแก้รูบิกได้ก็ถือว่าไม่ผ่านนะ
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ได้แล้วเหรอ ยังไม่ถึงกำแพงเลยนะ
ง่ายเกินอันเนี้ย
เพิ่งครึ่งทางเอง
อืมบอกแล้ว
แล้ว snap ได้ด้วย
อืม
เดี๋ยวเมื่อกี้จะเอาอะไรนะ
รูบิกยักษ์ครับ
รูบิกยักษ์
เดี๋ยวรอนะ
โอ้เสียตังค์ไงแล้วเรา snap โชว์ทีหนึ่งสิ โอ้โห